นายกรัฐมนตรีเปิดโครงการปณิธานความดีปีมหามงคลนะคะเพื่อให้ประชาชนได้ทำความดีถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ค่ะตลอดระยะเวลา 3 ปีมหามงคล 2558 ถึง 2560 ค่ะ ที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลเช้าวันนี้นะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานพิธีเปิดโครงการปณิธานความดีปีมหามงคลที่ตึกสันติไมตรีซึ่งมีรัฐมนตรีข้าราชการระดับสูงผู้บัญชาการเหล่าทัพตลอดจนเจ้าหน้าที่และตัวแทนทางภาครัฐและเอกชนของหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมภายในงานอย่างคึกคัก ซึ่งโครงการนี้เป็นการริเริ่มโดยรัฐบาลค่ะมีจุดประสงค์เพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้มีโอกาสร่วมใจถวายของขวัญแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ในช่วงเวลาที่เป็นมงคลฤกษ์ระหว่างปี 2558 ถึง 2560 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีวาระอันเป็นมงคลเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ต่อเนื่องกัน 3 ปีโดยการตั้งปณิธานความดีซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคมทางอ้อมโดยจะสามารถสร้างพลังแผ่นดินในการปฏิรูปประเทศต่อไปทั้งนี้ผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมตั้งปณิธานได้ผ่านทางช่องทางต่างๆนายกรัฐมนตรียังได้กล่าวในตอนหนึ่งว่าอยากให้ทุกคนคิดว่าจะทำอย่างไรให้อยู่ด้วยกันอย่างปรองดองซึ่งต้องเริ่มต้นทำความดีตั้งแต่บัดนี้เพื่อให้สามารถเดินหน้าประเทศต่อไปได้เชื่อว่าหลายๆอย่างจะดีขึ้นหลายสิ่งกำลังดำเนินการหลายสิ่งต้องส่งต่อและขอตั้งปณิธานว่าจะทำแต่ความดีด้วยการแก้ไขภายในตนเองครอบครัวรัฐบาลจึงอยากเชิญชวนให้ทุกคนทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลอย่างน้อยหนึ่งอย่างขึ้นไปซึ่งทุกคนสามารถทำได้ทุกวันและต้องมีจิตสาธารณะยิ่งในช่วงที่ประเทศชาติมีวิกฤตซึ่งรัฐบาลพร้อมสนับสนุนความดีทุกรูปแบบเพื่อลดปัญหาความขัดแย้งในประเทศ
ก็ พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดคนเรารู้ตัวเราเองอยู่แล้วว่าเราเป็นอย่างไร เราประพฤติตนมาอย่างไรตลอดเวลาที่ผ่านมาถึงปัจจุบันนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆของผมเองก็ค่อนข้างจะโมโหเร็วนะโมโหเร็ว แล้วก็พูดจาบางครั้งก็ไม่ค่อยเพราะนะ แต่ตั้งใจดีนะตั้งใจดีนะมีจิตใจที่ดีพอสมควรนะก็จะให้มันดีขึ้นกว่าเดิมไม่ใช่ให้โมโหมากกว่าเดิมคงไม่ใช่ไม่งั้นก็ เสียเวลาทำงานไม่ได้นะครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนการเปิดงานนายกรัฐมนตรียังได้เยี่ยมชมรถเคลื่อนที่ของโครงการอาชีวะจิตอาสาซ่อมสร้างชุมชนพร้อมสั่งการไปยังอธิบดีกรมอาชีวศึกษานะคะให้ตั้งจุดบริการประชาชนโดยแบ่งลงพื้นที่ของกรุงเทพมหานครทั้ง 50 เขตซึ่งจะมีคณะทำงานลงไปปฏิบัติตามตรวจดูความเรียบร้อยอีกด้วยพร้อมกับให้ทุกกระทรวงจัดกิจกรรมเพื่อบริการประชาชนตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไป ขณะเดียวกันนะคะนายกรัฐมนตรียังมีดำริว่านักศึกษาที่จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีปริญญาโทต้องเป็นนักวิจัยพัฒนากับสิ่งที่ประเทศไทยต้องนำเข้าจากต่างประเทศเป็นจำนวนมากเพื่อลดการขาดดุลจากการนำเข้าด้วยหลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีก็ขอให้คณะลิเกชวนชื่นแสดงให้ชมสดๆและหลังจากแสดงเสร็จนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวขอบคุณคณะลิเกด้วยค่ะ สำหรับกิจกรรมในงานปณิธานความดีปีมหามงคลนี้นะคะมีการจัดซุ้มนิทรรศการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาจัดนิทรรศการหน่วยซ่อมเคลื่อนที่ธนาคารออมสินจัดนิทรรศการค่ายใจสว่างสู่เส้นทางชีวิตใหม่รวมถึงมีศิลปินดาราจากหลายค่ายต่างเดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยผู้สนใจเข้าร่วมโครงการเพื่อเป็นประโยชน์โดยตรงต่อตนเองและส่งผลให้สังคมดีขึ้นเพื่อเป็นพลังแผ่นดินนำไปสู่การปฏิรูปประเทศต่อไปในอนาคตสามารถเลือกตั้งปณิธานได้ 3 ระดับค่ะได้แก่ระดับบุคคลระดับหน่วยงานและระดับชุมชนโดยสามารถเริ่มตั้งปณิธานได้ตั้งแต่วันนี้ทางเว็บไซต์ www.panithan.com ค่ะ